หนึ่งสาเหตุของอาการสั่นของตัวรถไฟฟ้าด้านหน้าชุดหน้าของรถไฟฟ้าครับสาเหตุหลักๆเลยบางคนก็คิดว่าเป็นตัว แผงคอโช้คนะครับหรือส่วนต่างๆของชุดหน้าของมันเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของระบบหน้าไวนะครับหน้าไวหรือสั่นหรือขี่แล้วส่ายนั่นเองปัญหาหลักๆเลยที่เราจะต้องสังเกตบางคนก็ไม่ได้สังเกตเปลี่ยนลูกปืนคอแล้วเซ็ตโช้คแล้วเป็นแผงคอแล้วก็ยังไม่จบมาครับสิ่งที่เราต้อง ทุกคนมองข้ามไปเรื่องของยางครับยางเป็นรูปขึ้นแบบนี้ครับยางบวมนั่นเองเนาะจะเป็นขึ้นมันจะไม่กลมเวลาขี่ไปเนี่ยก็เหมือน มันจะสะท้านขึ้นมือหรือสั่นเลยตรงนี้ นะครับยางเกิดอาการบวมนั่นเองเพราะยางรถมาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างจะคุณภาพไม่ค่อยได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะเวลาใช้งานไปสัก2 เดือน 3 เดือนเนี่ยก็จะเกิดเจอความร้อนบนท้องถนนหรือ การเสียดทานต่างๆมันก็จะถ้ายางคุณภาพดีมันก็จะเป็นรูปขึ้นแบบนี้บวมขึ้นแบบนี้นะครับเวลาขี่ไปเนี่ยมันยางมันจะไม่กลมมันก็จะดึงดึงดึงเด้งเด้งนั่นเองหรือส่ายในการใช้งานก็รู้สึกว่าไม่ดีครับไม่ดีและไม่ปลอดภัยดังนั้นเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะเปลี่ยนไปใช้เป็นยางตัวใหม่ด้านหลังก็เหมือนกันครับด้านหลังเนี่ยบางทีก็มีอาการบวมแล้วก็บางทีก็มีอาการขี่ไปแล้วเนี่ย เด้งด้านหลังอยู่ตลอดนะเราก็ต้องมาดูสังเกตด้วยนะครับเพราะยางด้านหลังเนี่ยส่วนมากก็จะเจออาการบวมเหมือนกันเพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็รับน้ำหนักมากกว่าด้านหน้านั่นเองแต่ปัญหาหลักๆเลยที่จะเจอคือด้านหน้ากันก่อนครับเพราะด้านหน้าเนี่ย เป็นการสัมผัสที่เต็มกว่านั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเจออาการบวมทั้งหน้าและหลังเราก็คอยสังเกตกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆที่นำมาเสนอกันเผื่อเป็นแนวทางใครใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเจอปัญหาอยู่ก็ลองเอาตรงนี้ไปสังเกตกันดูนะครับหรือใครสนใจคอร์สเรียนกับเราก็ลองติดต่อเข้ามาเป็นคอร์สเรียนแบบออนไลน์เรียนแบบตัวต่อตัวนะครับเบอร์โทร 095-801-2096 ครับสวัสดีครับ